เจาะลึกเรื่องที่มาของชื่อ วัดช่างคำน้อย แล้วก็บ้านช่างคำน้อยด้วยครับ ว่า เอ๊ะ มันมีที่มาที่ไปยังไง ซึ่งข้อมูลที่เราจะคุยกันวันนี้ก็มาจากประวัติของวัดโดยตรงเลยนะครับ ตอนแรกที่ได้ยินชื่อนี่ ผมก็ เอ๊ะ ช่างคำนี่พอเดาได้เนาะว่าเกี่ยวกับทอง
ใช่ค่ะคำก็คือทองคำในภาษาเหนือเนาะ
ใช่ครับ แต่คำว่าน้อยนี่สิ มันมาจากไหนกันแน่ วันนี้เราเลยจะมาแกะรอยกันครับ ตั้งแต่แบบจุดเริ่มต้นชุมชนเลย เรื่องการแข่งฝีมือของพระ ไปจนถึงการสร้างวัดใหม่ ที่กลายเป็นชื่อหมู่บ้านทุกวันนี้
น่าสนใจมากค่ะ
เริ่มกันที่ภาพแรกสุดเลยนะครับ หมู่บ้านช่างคำสมัยก่อนเนี่ยถือว่าเป็นชุมชนใหญ่นะครับ คนอยู่กันเยอะ ถึงส่วนใหญ่จะทำนา แต่ว่าเอกลักษณ์จริง ๆ ที่เป็นที่มาของชื่อเลยก็คือการเป็นช่างคำ
ช่างทำทองคำ
ใช่ครับ ช่างทำทองคำนี่แหละ แม้ตอนนี้อาจจะเหลือน้อยแล้ว แต่ก็ยังพอมีคนทำอยู่บ้างนะ พวกเครื่องเงิน เครื่องทองสร้อยกำไล เข็มขัด อะไรแบบนี้
อืม คือชื่อหมู่บ้านมันบอกชัดเลยนะคะว่าทักษะเด่นของคนที่นี่คืออะไร ซึ่งการเป็นช่างคำสมัยก่อนนี่ถือว่าสำคัญมากนะคะ ทั้งเรื่องเศรษฐกิจ เรื่องวัฒนธรรม มันเหมือนเป็นอัตลักษณ์ของชุมชนไปเลย
ถูกต้องครับ ทีนี้เนี่ยสมัยก่อนเขามีวัดกันอยู่แค่แห่งเดียว ชื่อก็ตรงตัวเลย วัดช่างคำแล้วที่วัดนี้ก็มีพระที่เก่งมากๆสองรูป ที่ชาวบ้านนับถือเรื่องฝีมือปั้น
อ๋อค่ะ
คือพระปัญญาหลวงกับพระปัญญาน้อยสองรูปนี้แบบเชี่ยวชาญงานปั้นมาก แล้วมันก็มีเรื่องเล่าต่อมาครับว่า ท่านมีการประชันฝีมือกัน
โห แข่งกันปั้นพระเหรอคะ
ใช่ครับ แข่งกันปั้นพระพุทธรูปเลย แล้วผลงานที่ออกมานี้ว่ากันว่า สวยพอๆกันเลยครับ แบบกินกันไม่ลง
แสดงว่าฝีมือท่านนี่คือสุดยอดจริง ๆ นะคะ การแข่งขันแบบนี้ในหมู่พระสงฆ์อาจจะไม่ค่อยได้ยินบ่อย แต่มันก็สะท้อนถึงความรุ่มรวยทางวัฒนธรรมความศรัทธานะคะ
ใช่เลยครับ แต่ว่ามันมีจุดต่างนิดเดียวคือเรื่องเวลา เหมือนว่าพระปัญญาน้อยท่านสร้างเสร็จช้ากว่านี้หน่อย
อ๋อค่ะ
ขึ้น คนเยอะขึ้น
ค่ะ การขยายตัวของชุมชนเนาะ
ใช่ครับ พื้นที่วัดเดิมอาจจะเริ่มคับแคบ ชาวบ้านก็เลยคุยกันว่า เออ เราสร้างวัดใหม่อีกแห่งดีกว่า
อืม ก็เป็นเรื่องปกตินะคะ พอชุมชนโตขึ้นก็ต้องการศูนย์รวมจิตใจเพิ่ม
ครับ เขาก็เลยสร้างวัดใหม่ขึ้นมา ทางทิศตะวันตกของหมู่บ้านเดิม
ค่ะ
และวัดใหม่นี่แหละครับ ที่ได้ชื่อว่า วัดช่างคำน้อย
อ๋อ วัดช่างคำน้อย ชื่อนี้ก็เพราะว่า
เพราะว่าชาวบ้านนิมนต์พระปัญญาน้อยให้มาเป็นเจ้าอาวาสรูปแรกนั่นเองครับ
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ ก็เลยเป็นที่มาของคำว่าน้อยในชื่อวัด
ใช่ครับ แล้วพอวัดชื่อวัดช่างคำน้อย ชุมชนที่อยู่รอบๆวัดใหม่นี้ ก็เลยถูกเรียกตามไปด้วยว่า บ้านช่างคำน้อย
แยกออกมาจากบ้านช่างคำเดิมหรือบ้านช่างคำหลวง
ถูกต้องครับ ก็ใช้ชื่อบ้านช่างคำน้อยมาจนถึงทุกวันนี้เลย
ชัดเจนเลยค่ะ คือคำว่าน้อยเนี่ยผูกกับพระปัญญาน้อยโดยตรงเลย อาจจะเพราะท่านเป็นเจ้าอาวาส หรืออาจจะสื่อถึงการเป็นวัดที่สร้างทีหลัง หรืออาจจะโยงไปเรื่องแข่งปั้นพระที่ท่านเสร็จทีหลังได้ก็เหมือนกันนะคะ
ก็เป็นไปได้หมดเลยนะครับ
มันเหมือนการบันทึกประวัติศาสตร์ชุมชนไว้ในชื่อสถานที่เลยนะคะ น่าสนใจมาก
ครับผม เป็นเรื่องราวที่แบบเชื่อมโยงกันอย่างน่าทึ่ง จากหมู่บ้านช่างทอง ฝีมือพระนักปั้น การขยายชุมชน จนมาเป็นชื่อ วัดช่างคำน้อย บ้านช่างคำน้อยที่ลองคุ้นเคยกัน
นั่นสิคะ มันก็ทำให้เราคิดต่อนะคะว่า พวกตำนาน เรื่องเล่า หรือแม้แต่ทักษะฝีมือของคนรุ่นก่อนๆเนี่ย มันสามารถกลายมาเป็นชื่อ หรือเป็นส่วนหนึ่งของอัตลักษณ์ชุมชนได้ยังไง ทั้งๆที่บริบทสังคมมันเปลี่ยนไปแล้ว อาชีพหลักอาจจะไม่ใช่ช่างคำเหมือนเดิม
อืม จริงด้วยครับ
แต่ชื่อและความทรงจำพวกนี้มันยังอยู่ เหมือนเป็นสะพานเชื่อมอดีตกับปัจจุบัน ก็น่าคิดนะคะ